สามวันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาหลังจากนี้เนี่ยกำลังจะดีขึ้น มีโอกาสที่จะชนะอุปสรรคปัญหาได้รับทรัพย์
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตากัน คนที่เกิดในสามวันเกิดต่อไปนี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยดวงชะตากำลังจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะชนะอุปสรรคปัญหาได้รับทรัพย์นะครับ มีชัยชนะเหนือกว่าศัตรูคู่แข่งนะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากวันเกิดที่หนึ่งนะครับ ที่ดวงชะตาดีก็คือคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยในช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ ได้รับทรัพย์ก้อนโต ได้รับทรัพย์แก้ปัญหานะครับ ได้รับทรัพย์ เพราะความเก่ง เพราะความสามารถของตัวคุณเองนะครับ ยิ่งถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือคนที่ค้าขายด้วยเนี่ยโอ้โห ออเดอร์จะเข้ามามากกว่าเดิมนะครับ จะมีลูกค้าเข้าใหม่ๆเข้ามานะ จะมี เขาเรียกว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับ ก็ขอให้คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยตั้งใจให้ดีนะครับ คนเกิดวันอังคารช่วงนี้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ ก็ลุยให้เต็มที่ลุยให้สุดไปเลยนะครับ คนเกิดวันอังคารเนี่ยดวงชะตากำลังจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยลุยนิดนึง สู้นิดนึง เพิ่มความขยันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ คุณมีโอกาสที่จะร่ำรวย มีโอกาสที่จะรับทรัพย์ก้อนโตได้ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าดวงการเงินช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างไปได้สวยนะ ใช้คำว่าไปได้สวย ถ้าหากจะลงทุนหรือจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องศึกษาให้ละเอียดนะครับ อย่าใช้หูลงทุนนะ คืออย่าฟังคนอื่นอย่างเดียวนะ คือต้องใช้ความคิดด้วยนะครับ อย่างการลงทุนเราจะไปลงอะไรเนี่ย เพื่อนชวนไป เฮ้ย อันนี้ดี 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 คือบางทีเนี่ยเราต้องคิด เราต้องวิเคราะห์ เราต้อง หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อย่าฟังคนอื่นว่าเขาว่ามาว่าอันนี้ดีนะ อย่าใช้คำว่าเขาว่ามานะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาว่ามาเนี่ยเขาก็เจ็บเหมือนเรานั่นแหละนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็จะลงทุนจะเริ่มทำอะไรเนี่ยต้อง คิดให้รอบคอบนะครับ แล้วคุณจะมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จด้วยความเก่งความรอบคอบของตัวคุณเองนะครับ วันเกิดที่สองนะครับ คือคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เข้ามาจากหลายๆช่องทางนะ มีรายได้เข้ามาจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ งานอาชีพเสริมนะครับ หรืออะไรก็ตามที่คุณเคยไปทำเอาไว้นะครับ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยมีรายได้เข้ามาเนี่ยมีโอกาสเข้ามาสูงถึงแปดช่องทางนะครับ มีโอกาสที่จะมีรายได้จากความสามารถของตัวคุณเองนะ คือคุณมีความสามารถพิเศษหรือความสนใจในด้านไหนเนี่ย คุณสามารถเอามันมาใช้เพื่อที่จะสร้างและให้เกิดรายได้ได้นะครับ จะมีคนสนใจ จะมีคนที่จะ อยากใช้สินค้าหรือบริการที่คุณสร้างมานะครับ ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์ช่วงนี้ถ้าจะทำการลงทุนเนี่ยก็คล้ายๆดวงคล้ายๆคนเกิดวันอังคาร นะครับ ก็คืออาจจะต้องศึกษาให้ละเอียดศึกษาให้ถี่ถ้วนนะ อย่าไปเขาเรียกว่า เชื่อใครมากนะครับ บางทีเนี่ยสุดท้ายคือเราต้องเชื่อตัวเองนะครับ ต้องเชื่อตัวเองบ้างเนาะ เพราะว่า เงินมันก็เงินเราอะถ้าเขาเราได้เขาก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับเรา ถ้าเราเสียเขาก็ไม่ได้มีส่วนเสียไปกับเราด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจะลงทุนทำธุรกิจหรือลงทุนในอะไรก็แล้วแต่นะครับ ศึกษาพิจารณาให้ดีให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ แล้วคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะได้ดีเองนะครับ ส่วนเรื่องคนที่ทำการค้าขายเนี่ยถือว่าช่วงนี้ดวงชะตาก็ค่อนข้างดีนะครับ การขายของเนี่ยมีโอกาสไปได้สวยเลยนะครับ ก็คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยถ้าตั้งใจนะครับ บอกเลยว่าทำอะไรก็สำเร็จอย่างแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดทั้งวันอังคารวันศุกร์นะครับ แล้วก็วันต่อไปคือคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้อาจจะรู้สึก หนักๆนิดนึงอ่ะ อาจจะรู้สึกแบบเจอเรื่องเจออุปสรรคปัญหานะครับ แต่คุณกำลังจะมีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหา จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาได้นะครับ จะอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาร้อยแปดพันเก้าไม่รู้นะครับ แต่คุณจะแก้ไขได้ คุณจะชนะมันได้ คุณจะผ่านพ้นไปได้นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ ก็คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ย ผมบอกตลอดว่าดวงชะตาคุณ ยืนหนึ่งอยู่แล้ว เรื่องความเข้มแข็งดวงชะตาเนี่ย เอาคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะ ถ้าบุญบารมีเท่ากัน ฐานะเท่ากันนะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยดวงแข็งสุดแล้วนะครับ พระเสาร์นี่เข้มแข็งสุดๆนะ ก็บอกไว้แล้วว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยต้องหมั่นทำความดีนะครับ ยิ่งคุณทำความดีเท่าไหร่นะ ไอ้พวกที่มาทำตัวแย่ๆใส่คุณนะ แม่งยิ่งโดนของแรงนะครับ กฎแห่งกรรม มีจริง แต่ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับวาระจิต ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะว่าถ้าเราเป็นคนดีนะครับ วาระจิตเราสูงเนี่ย คนที่ทำไม่ดีกับเราเนี่ย แป๊บเดียวครับ เห็นผลเลย สามวันเจ็ดวันนะ แต่ถ้าจิตเท่ากันนะครับ จิตเท่ากัน โห บางทีใช้เวลาหลายปีกว่าจะเห็นผลนะครับ แล้วถ้ายิ่งจิตเราวาระจิตเราเนี่ย ด้อยกว่าคนที่มารังแกเรานะ โอ้โห อันนี้ไม่ต้องสืบฮะ บางทีกว่าจะได้ใช้คืนอาจจะชาติหน้าเลยก็มีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนเกิดวันเสาร์พื้นดวงคุณมาแล้ว เข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ หมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์ทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์นะครับ แล้วคนเกิดวันเสาร์จะรุ่งจะรวยจะมีโชคมีลาภนะครับ ก็ขอให้คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ เจริญรุ่งเรือง นะ ก็อีกคนเกิดอีกวันหนึ่งที่อาจจะต้องสู้อีกนิดก็คือคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรดวงยังคลุมเครือยังหน่วงหน่วงอยู่อ่ะอ่ะก็ต้องสู้กันไปนิดนึงนะครับ ส่วนคนเกิดในอีกสามวันก็คือวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสบดี ช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะครับ เรื่องสุขภาพสำคัญ อย่าเครียดเกินไปนะครับ อย่าหักโหมนะ คือทำงานหนักเนี่ยทำได้นะครับ แต่ว่าอย่าอย่าหักโหมเกินไปนะครับ มีโอกาสก็หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะครับ มีโอกาสก็เขาเรียกว่า รีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะครับ ความเครียดเนี่ยก็พยายามลองปล่อยมันทิ้งไปนะครับ ลองทำสิ่งใหม่ๆดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ ก็สู้ๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่าเชื่อใจคนง่ายนะครับ อย่าเชื่อใจคนง่าย จำไว้อย่างว่าทุกวันนี้เนี่ยคนเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนหรอก ส่วนใหญ่เข้ามาเอาผลประโยชน์เอาเงินทองทองอยู่แล้วล่ะนะครับ อยู่ๆใครจะมาแจกเราวะ ยกตัวอย่างสมมุติมีคนบอกโอ้ยสอนวิธีทำเงินแบบนู้นแบบนี้นะครับ ต้องพิจารณาก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไม่เข้าไม่เรียนไม่เอานะครับ ต้องพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆเขามาแจกเงินวะ มันต้องมีอะไรบางอย่าง ให้คลิกลิงก์แจกเงินเห็นไหมผมเห็นในบางกลุ่มเยอะมากๆนะครับ แจกเงินคลิกลิงก์แจกเงิน ห้าพัน หกพัน หมื่นหนึ่งถูกหวยจะแจกเงิน คือคุณคิดก่อนนิดนึงว่าทำไมคืออยู่ๆเขาแจกมันเป็นไปได้หรอนะครับ แล้วอยู่ๆบอกให้คลิกลิงก์เป็นลิงก์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่าเชื่อคนง่ายนะครับ ช่วงนี้ต้องคิดก่อนว่า เอ้ยทำไมเขามันอยู่ๆมาแจกมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ โอเค ต่อมาวันนี้มาแบ่งปันนะครับ เป็นเหรียญพระพิฆเนศนะครับ นี่เลย อ่า พระพิฆเนศนะครับ ก็ใครที่อยากได้นะ เหรียญพระพิฆเนศเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ความรุ่งเรืองและความร่ำรวยนะครับ ใครที่อยากได้บูชาท่านนะครับ ก็ติดต่อมาได้ทาง Facebook นะ sunpredict นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ